เมื่อวานนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ได้รุดเยี่ยมชาวอำเภอหล่มสักค่ะหลังประสบพายุฤดูร้อนพัดถล่มบ้านเรือนพังเสียหายนับพันหลังคาเรือนพร้อมให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะ นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนางอังคณาหัตถกิจโกศลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจสมาชิกเหล่ากาชาดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ออกเยี่ยมเยียนชาวอำเภอหล่มสักหลังถูกพายุฤดูร้อนพัดถล่มบ้านเรือนพังเสียหายนับพันหลังคาเรือนพร้อมทั้งมอบเงินเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้น ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าจากเหตุการณ์พายุฤดูร้อนพัดถล่มบ้านเรือนพังเสียหายในเขตพื้นที่อำเภอหล่มสักเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 23 เมษายน 2560 ที่ผ่านมาส่งผลให้มีบ้านเรือนและทรัพย์สินทั้งในส่วนของราษฎรและส่วนราชการได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างซึ่งในบางรายนะคะบ้านเรือนเสียหายลงมาทั้งหลังจังหวัดเพชรบูรณ์เทศบาลเมืองหล่มสักและองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะได้ลงพื้นที่ประสบวาตภัยรวมทั้งกองพันฐานมาที่ 28 ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ต่างๆออกช่วยเหลือเก็บสิ่งของเครื่องใช้ให้กับประชาชนที่บ้านเรือนประสบวาตภัยพร้อมทั้งซ่อมแซมบ้านเรือนที่พังเสียหายให้กับประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ก็กล่าวว่าในเขตพื้นที่อำเภอหล่มสักมีพื้นที่ประสบวาตภัยจำนวน 11 ตำบลได้แก่ตำบลตาลเดี่ยวตำบลหนองไข่นะคะแล้วก็ตำบลสักหลงตำบลบ้านหวายตำบลฝายนาแซงตำบลบ่นติ้วตำบลน้ำก้อตำบลปากช่องตำบลวัดป่าตำบลบ้านโศกตำบลหล่มสักมีประชาชนได้รับผลกระทบ 1,107 ครัวเรือนและยังต้องมีการสำรวจเพิ่มเติมซึ่งจากผลกระทบดังกล่าวเป็นวงกว้างมีประชาชนได้รับผลกระทบจำนวนมากจึงได้เตรียมประกาศให้พื้นที่ 11 ตำบลเป็นพื้นที่ประสบวาตภัยและเตรียมจัดสรรงบกลางลงไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนค่ะ